ถึงเวลาพลิกฟื้นผู้ประกอบการ SME ไทย กับโครงการค้ำประกันสินเชื่อ บสย. SME เข้มแข็ง วงเงิน 50,000 ล้านบาท เพื่อเพิ่มโอกาสให้ผู้ประกอบการ SME เข้าถึงสินเชื่อได้มากยิ่งขึ้น โดยเราได้ออกแบบผลิตภัณฑ์ค้ำประกันสินเชื่อ ที่ครอบคลุมผู้ประกอบการ SME ทุกกลุ่มเป้าหมาย ประกอบด้วย 6 โครงการย่อยดังนี้ 1. Startup สำหรับนักศึกษาจบใหม่ อาชีพอิสระ หรือผู้ประกอบการ SME หน้าใหม่ ที่ต้องการเงินทุนสำหรับเริ่มต้นกิจการ ไม่เคยได้รับสินเชื่อกับสถาบันการเงิน 2. Small Biz สำหรับผู้ประกอบการรายย่อย พ่อค้าแม่ขายที่ต้องการเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจและเสริมสภาพคล่อง 3. Smart One สำหรับผู้ประกอบการบุคคลธรรมดา ที่ต้องการเสริมสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจเพื่อรองรับการฟื้นตัว ภายหลังสถานการณ์โควิด -19 4. Smart Biz สำหรับผู้ประกอบการนิติบุคคลที่ต้องการยกระดับเสริมสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจ หรือขยายธุรกิจรองรับการเติบโต 5. Smart Green สำหรับผู้ประกอบการ SME ที่ต้องการเงินทุนสำหรับเสริมศักยภาพธุรกิจสู่ ESG เพื่อพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน และ BCG เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และ 6 Smart Plus เป็นนวัตกรรมค้ำประกันใช้คู่กับโครงการค้ำประกันที่บสย.ดำเนินการเอง ผู้ประกอบการ SME ที่สนใจสามารถลงทะเบียนเพื่อรับคำปรึกษาก่อนเข้าร่วมโครงการบสย. SME เข้มแข็งได้ที่ Line TCG First ตลอด 24 ชั่วโมงฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ทั้งหมดนี้คือ โครงการบสย. SME เข้มแข็ง ซึ่งจะเป็นหนึ่งในเครื่องมือขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยที่สำคัญ เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ไทย ให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุน ต่อยอดสู่การรักษาการจ้างงานกว่า 700,000 อัตรา นำไปสู่การสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจไทยกว่า 200,000 ล้านบาท บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม